สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพลป้าแตน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะนำเสนอบทความจากท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลที่ได้เขียนบทความดีๆเกี่ยวกับลุงพลและป้าแตนไว้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าทนายนิทัศน์นะครับ บทความชื่อว่าคำพิพากษาลุงพล ลุงพลจะผิดหรือถูกจะเป็นฆาตกรหรือไม่ ตราบใดที่ศาลไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริง ตามกฎหมายให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่ลุงพลทำร้ายนักข่าวอมรินทร์ ทำให้สังคมยิ่งตราหน้าลุงพล ให้หนักขึ้น โดยก่อนหน้านี้มีนักข่าวหลายสำนัก รวมทั้งคุณอัจฉริยะได้มีคำพิพากษาส่วนตัวแล้วว่าลุงพลคือผู้กระทำผิดถูกออกหมายจับแน่ คุณหมอปลา คุณอุ๊บ และทนายโนบิตะ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนก็ยังสนิทสนมกับลุงพลเป็นอย่างดี แต่มาวันนี้จากมิตรกลายเป็นศัตรู เมื่อมิตรกลายเป็นศัตรูนั้น ย่อมหมายความว่า มีอะไรลึกซึ้งเกินกว่าทั้งสองฝ่ายจะกล้ามาอธิบาย หรือเปิดเผยให้สังคมได้ทราบ หลายๆพฤติกรรมของลุงพลที่ผ่านมาทนายไม่เคยสนใจเพราะถือว่าไม่ใช่บุคคลที่ต้องไปสนใจ แต่การสร้างเรตติ้งหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องต้นตะเคียน หรือรูปปั้นพญานาค หรือเงินบริจาค ให้สำนักสงฆ์ เป็นสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่รับไม่ได้ เพราะเป็นการปั่นกระแสสร้างศรัทธาในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย โดยมีผลประโยชน์เข้ามาเป็นตัวบ่อนทำลายลุงพลเสียเอง แต่ถ้าพิจารณาเรื่องส่วนตัวและเรื่องของคดี ของลุงพลแยกออกจากกัน จะเห็นว่าคดีนี้เหตุเกิดมาประมาณ เก้า เดือน เจ้าพนักงานตำรวจไม่มีพยานหลักฐานใดเลยชี้ชัดว่าใครเป็นคนร้าย จนเหมือนกับว่าคดีนี้ จะจับคนร้ายไม่ได้ แต่เมื่อตำรวจใช้ยุทธวิธี การเชิงรุก โดยการนำลุงพล กับบุคคลอีกจำนวนหนึ่งไปเข้าเครื่องจับเท็จ พร้อมกับมีข่าวจากสื่อหลายกระแส เริ่มชี้นำหวยจะออกที่ลุงพล เมื่อข่าวหลายสำนักชี้นำไปที่ลุงพลประกอบกับคนใกล้ตัวถอยห่าง บัดนี้สังคมพิพากษาแล้วว่า ลุงพลคือผู้กระทำความผิด แต่ในเชิงกฎหมาย แม้หมายจับจะออกมาที่ลุงพลก็หาใช่ว่าลุงพลจะกระทำความผิดจริง เพราะการออกหมายจับเป็นเพียงกระบวนการทางกฎหมายเบื้องต้นเพียงเท่านั้น การออกหมายจับเพราะมีเหตุเพียงสงสัยหรือเป็นคดีมีโทษร้ายแรง หรือผู้ต้องสงสัยอาจหลบหนี หรือไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ศาลก็ออกหมายจับให้ได้ ส่วนจะผิดจริงหรือไม่ต้องมีกระบวนการสืบพยานโจทก์จำเลยจนแล้วเสร็จเสียก่อน ศาลจึงจะมีคำพิพากษาได้ ขอบคุณบทความดีๆจากท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล
ความคืบหน้าล่าสุดจาก เฟซบุ๊ก ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไว้ว่าตอนที่สองเมื่อสื่อรังแกชาวบ้านเราท่านจะว่าอย่างไรทว่าคนที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของฝ่ายใดก็ยังมีอีกอยู่ไม่น่าจะต่ำกว่า หกสิบ ล้านคน และขอให้เชื่อเถอะครับว่าในขณะนี้ผู้คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต่างก็เริ่มที่จะคิดตั้งคำถามกับตัวเอง ต่อพฤติกรรมของช่องทีวีที่พวกเขากำลังเสพอยู่นี้ว่าเพราะเหตุใด ช่องเหล่านี้จึงได้สร้างเรื่องเท็จขึ้นมาใส่ร้ายคนคนหนึ่งอย่างโจ่งแจ้ง เพราะคงจะมีแต่คนที่บกพร่องทางสมองเท่านั้นที่จะดูไม่ออก นับได้ว่าเป็นการใส่ร้ายแบบดื้อๆ ที่ไม่มีชั้นเชิงเอาเสียเลย คือถ้าการใส่ร้ายเรื่องนี้ถูกผู้ชมจับได้ไล่ทัน ก็จะทำเป็นมึนไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็สร้างเรื่องเท็จเรื่องต่อไป มานำเสนออีกเรื่อยๆ น่าแปลกใจที่ยังมีกลุ่มคนที่หลงเชื่ออยู่ส่วนหนึ่ง วัดได้จากการที่พวกเขาเหล่านั้นได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ถล่มลุงพลที่ด้านล่างของคลิปข่าว สำหรับเรื่องนี้ผมก็ยังคิดหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่า เพราะเหตุใดผู้ชมกลุ่มนี้จึงได้ถูกหลอกซ้ำหลอกซากจากช่องข่าวและเพจเดิมๆ โดยถ้าข้อมูลเท็จเหล่านั้นได้ถูกหักล้างโดยข้อมูลจริงที่ถูกต้อง ผู้ชมกลุ่มนี้ก็จะยังยืนกรานว่าข้อมูลของตนนั้นถูกต้อง ถึงตรงนี้ผมแน่ใจเหลือเกินว่าคนดูกลุ่มนี้ก็น่าจะรู้ตัวดีว่าได้รับข้อมูลอันเป็นเท็จแต่ก็ยังอุตส่าห์เชื่อซ้ำเชื่อซาก เชื่อโดยที่ไม่นึกตะขิดตะขวงในใจเสียบ้างเลย ประมาณว่าเชิญช่องเหล่านั้นหลอกมาได้เลยตามสบาย ถ้าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง ที่จะสร้างความชิบหายให้กับคนที่ข้าเกลียดชัง ข้าก็พร้อมที่จะเชื่อ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นดังนั้นกลุ่มผู้ชมที่เสพข่าวอย่างเป็นกลางๆมาก่อนหน้านี้ ที่คาดว่าน่าจะมีมากกว่ากลุ่มคนที่ไร้สติเหล่านี้หลายเท่าตัว ต่างก็เริ่มจะมีใจเอ็นเอียง มาทางฝั่งของลุงพลกันบ้างแล้ว เนื่องจากผู้คนต่างก็มองเห็นด้วยตาตัวเองอย่างชัดเจนกันแล้วว่า ในขณะนี้ลุงพลได้ถูกใส่ร้ายป้ายสีจากช่องที่ไร้จรรยาบรรณเหล่านี้ ซึ่งถ้าผู้คนจากจำนวน หกสิบ กว่าล้านคนยังมองไม่ออกผมก็คงต้องขออภัย ที่จะพูดประโยคที่ว่า บ้านเมืองนี้คงจะอยู่กันยากเสียแล้วล่ะครับ เนื่องจากมั่นใจว่าไม่น่าจะมีประเทศใดในโลกนี้ที่จะดำรงอยู่ได้ด้วยประชากรที่ไร้สติเกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่ในปัจจุบันบ้านเมืองของเราก็ยังดำรงอยู่ได้นั่นก็ย่อมเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าบ้านเมืองของเรามีประชากรที่มีสติแยกแยะเป็นจำนวนที่มากกว่า ท่านอยากจะทราบไหมล่ะครับว่าบรรดา เอฟ ซี ส่วนหนึ่งของช่องทีวีเหล่านั้นในขณะนี้พวกเขาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นไร จึงจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้มองเห็นภาพกันอย่างชัดเจนคือถ้าสมมุติว่าลุงพลจับเจ้าหมานิกกี้เขย่าเล่นด้วยความเอ็นดูแล้วช่องเหล่านี้เอาไปพูดในทำนองว่า ลุงพลทรมานสัตว์ผมก็จะขอแสดงความเห็นด้วยความมั่นใจตรงนี้เลยครับว่า เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งของช่องเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเชื่อและจะเข้ามาคอมเมนต์ถล่มลุงพลแบบไม่เหลือชิ้นดีที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพวกเขากำลังถูกผู้ประกาศข่าวเหล่านั้นสะกดจิตจนตอนนี้แทบจะกลายสภาพเป็นซอมบี้กันหมดแล้วจากกลุ่มของคนรักลุงพลป้าแตน ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อคุณโซดาน้ำได้วิเคราะห์ไว้ว่าเมื่อสื่อรังแกชาวบ้านเราท่านจะว่าอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ผมได้โพสต์ข้อความสั้นๆลงในเพจที่เกี่ยวข้องกับลุงพล ข้อความดังกล่าวโพสต์เอาไว้ว่าเรตติ้งของช่องข่าวจำนวนมากสามช่องจะดิ่งลงเรื่อยๆในระยะเวลาอีกไม่นาน เพราะพวกเขาได้ใส่สีตีไข่ลงไปในชีวิตของชายที่ชื่อว่าลุงพล ซึ่งหลังจากนี้ความนิยมของลุงพลก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอันเป็นผลพวงจากการกระทำที่ไร้จิตสำนึกของช่องเหล่านั้น ถึงตรงนี้ก็อาจจะมีบางท่านนึกแย้งขึ้นมาว่าเพจของช่องทีวีที่ผมได้หยิบยกขึ้นมากล่าวถึงนี้บางช่องมีผู้ที่ติดตามในหลักสิบล้านต้นๆเลยทีเดียว ส่วนในด้านของบุคคลที่ตกเป็นข่าวผู้นั้น มียอดผู้ติดตามแค่ สามแสน กลางๆจึงน่าจะถือเป็นเครื่องชี้วัดที่ชัดเจนได้แล้วว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ผู้คนให้ความนิยมมากกว่ากัน สำหรับเหตุผลที่ผมจะนำมาประกอบข้อความข้างต้นนี้ก็คือแม้ว่าปัจจุบันช่องทีวี ทั้งสามช่องซึ่งแต่ละช่องจะมีผู้ติดตามที่มากกว่าเพจของลุงพลอยู่หลายสิบเท่าตัว ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วที่ผู้คนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจกับช่องทีวีเป็นจำนวนที่มากกว่าเพราะนอกจากข่าวสารซึ่งมีผู้ที่ติดตามชมในส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมี สาระบันเทิงให้เลือกดูเลือกชมในอีกหลายรูปแบบ จึงเป็นที่แน่นอนว่าเพจของช่องทีวีเหล่านั้น สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ชมได้หลากหลายมากกว่า แต่ในส่วนของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ชื่อลุงพล ที่เขาได้ถูกติดตามแบบเกาะติดจากผู้คนที่ชื่นชอบเขา โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความบันเทิงในรูปแบบอื่นๆ มาล่อตาล่อใจ ซึ่งน่าจะเรียกได้ว่าเป็นความบันเทิงในรูปแบบของวันแมนโชว์แต่ก็ยังทำให้ผู้คนที่ติดตามรับชมรู้สึกเพลิดเพลินและตื่นตาตื่นใจ ไปกับทุกอิริยาบถของเขาได้ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าอัศจรรย์ใจไม่ใช่น้อย ที่จะมีชาวบ้านที่อาจเรียกได้ว่าสุดแสนจะธรรมดาคนหนึ่ง จะได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างล้นหลามถึงขนาดนี้ ยังไม่รวมไปถึงของช่องยูทูบเบอร์อีกหลายสิบชีวิตที่ปักหลักตามติดชนิดแทบจะหายใจรดต้นคอก็ว่าได้ และในจำนวนยูทูบเบอร์เหล่านี้ก็มีหลายช่องที่มียอดผู้ติดตามเป็นจำนวนมากหลักแสนถึงหลายแสนคน เรียกได้ว่าติดตามถ่ายทำชีวิตของลุงพล ตั้งแต่เช้ายันมืดค่ำ เพราะทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของลุงพลนั้น สามารถที่จะหยิบยกมานำเสนอให้กับผู้ที่ติดตามได้ทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่เจ้านิกกี้ สุนัขตัวโปรดของเขาเอง ก็พลอยได้รับความนิยมจากผู้คนที่ติดตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ถึงตรงนี้ก็คงต้องยอมรับโดยปริยายกันแล้วว่าลุงพลน่าจะเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ ที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์ตามติดในแทบจะทุกอิริยาบถกันเลยทีเดียวก็ว่าได้